โอเคทุกคน ผมจะออกเดินทางท่ามกลางสายฝนอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะหยุดตอนไหนจะตกตอนไหน แต่ที่ผ่านมาก็คือไม่มีฝนก็มีหมอกลงอย่างแบบ หนาๆเลยอะ คือหมอกมันหมอกหนักอะ หมอกที่ถูกพัดลงมาตามลม หมอกที่ เหมือนฝนยังไงไม่รู้ ไป ลองดู ถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน ผมเพิ่งขับรถคันนี้ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาขับอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าเราลืมวิธีการขับของมัน ไปหรือยัง จำอะไรไม่ค่อยได้เรื่อง ไป let's go
ตั้งแต่ก่อนที่ออกเดินทางในครั้งนี้ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่า บ้านป่าบงเปียงนั้น อยู่ก่อนที่จะขึ้นมาถึง บ้านกลางหลวงจุดที่ผมพักตรงนี้แต่ความจริงแล้ว บ้านป่าบงเปียงต้องเดินทางขึ้นไป ในเส้นทางเดียวกับยอดดอยอินทนนท์ ซึ่งผมเดินทางผิดแล้วก็ต้องย้อนรถกลับมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ไกลมากตอนนี้เราก็ คิดว่าเริ่มสตาร์ทตรงที่ จุดที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ละกัน เราเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ เวฟ Honda Wave 110i นะครับ ก็เป็นครั้งที่2นะครับเป็นวันที่2ที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้แล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์แบบนี้ ก็เรียกว่า ไม่ชำนาญรถและไม่ชำนาญทางเลยเพราะว่าเส้นทางที่ผมจะไปนี้ก็คือผมไม่เคยไปเลย หลังจากที่ เราจะได้ผ่านจุดตรวจตรงอุทยานก่อนที่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์อีกประมาณ50 กิโล 5-10 กิโลเมตรนะครับเราก็จะเดินทางสู่ บ้านป่าบงเปียงอีกประมาณ12 กิโลเมตร กว่าจะไปถึงตอนนี้ขึ้นเป็นทางลาดชันตลอดเวลา เมื่อเราผ่าน จุดตรวจมาแล้วในตรงนี้นะครับก็
นาขั้นบันไดจะทางลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จะเป็นป่าสนซะส่วนใหญ่เส้นทางก็
ที่จะหมอก
ส่วนมากแล้วจะเป็นทางลงนะครับ เป็นทางลาดลง
มาไง
ทางที่ลงไปเรื่อยๆ ซึ่ง
โอ้โห
ทางลงเนี่ยผมคิดว่าอันตรายกว่าทางขึ้นนะเพราะทางขึ้นมันบิดอย่างเดียว
แวบ หมอกเต็มเต็ม
แต่ทางลงเนี่ยเราต้องเบรก
ตรงนี้ประมาณ 4 กิโลแต่น่าจะไม่ชันเท่าไหร่เพราะเราขับช้า
ต้องอะไรด้วย ตอนนี้เราฝ่าหมอกไปเรื่อยนะครับ
ตรงนี้ทางไม่ชันเท่าไหร่นะ
จุดที่หมอกอยู่ตรงนี้ก็เป็นระยะทางที่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ได้เห็นอุทยานอนุรักษ์ป่านะจ๊ะ
แต่ก็เป็นระยะทางที่น่าจะง่ายที่สุดในเส้นทางที่จากยอดดอยอินทนนท์
ที่ทางแล้วครับทางลงอีกแล้วครับ
หรือจาก ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ สู่นาขั้นบันไดป่าบงเบียงนะครับ
เดี๋ยวเนี่ย หน่วยจัดการต้นน้ำแม่กลาง เกียร์สองมา เราไม่มั่นใจหรอกเกียร์ตรงเกียร์สาม เพราะว่าเราไม่เห็นแผนที่นี่เป็นครั้งแรกมันบอกเป็นครั้งแรกแล้วก็ทางก็เปียกด้วย ท่ามกลางไม้หมอก โอ้เย่ ทางชันนะจ๊ะ เบาได้เบาเบาได้เบา เบาได้เบาทางชันนะจ๊ะ ว้า ทั้งหมอกทั้งชันนะครับตรงนี้ มองอะไรไม่เห็นเลย อย่าขับเร็วกันเด้อเส้นทาง ทั้งหมอกเต็มอะไรขนาดนี้ โตโยต้าไทยรัก มองอะไรไม่เห็นเลยครับโค้งอีกแล้วครับ มองได้จางหรือควัน
ผ่านเส้นทางขึ้นลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นเส้นทางลง แต่ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อมีป้ายครับป่าบงเปียงนะครับป่าวงเปียงวงนะครับไม่ใช่วงนะครับเขาเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ ป่าบงเปียงนะครับเฮ้ยป่าบงเปียงเฮ้ยป่าบงเปียง ถูกแล้ว เขาบอกให้เลี้ยวขวาเฮ้ยไหนทางเลี้ยววะเนี่ย อ้าวแล้วชิบหาย นี่ป่ะ6 กิโล อย่างวะ โคตรลุ้นเมื่อกี้ คือชันมากเนี่ย ชันอยู่ตอนลง ตอนขึ้นก็ขออย่าให้ลื่น ตอนลงก็อย่าลื่นนะเดินทางปลอดภัยนะ คนเรานะ
หลังจากที่เราผ่านป้าย เส้นทางน้ำตก
เกียร์สองลงเลย
แม่ปานนะครับก็ประมาณ6กิโลเมตรกว่าจะถึงนะครับ คือหลังจากตรงนั้นก็คือจะเจอจางแคบแล้วก็จะเจอกับเส้นทางที่เรียกว่าน่าจะชันที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดนะครับก็เป็นเส้นทางที่ผมต้องใช้ขาลากพื้นเลยเพราะว่ากลัวเบรกหรือกลัว
รูดอย่างเดียวครับ
เกียร์ของรถนี่เอาไม่อยู่และกลัวถนนลื่นด้วย
กล้าเสี่ยงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ
เพราะว่าไม่รู้ทางเลยนะครับไม่เคยมานี่
น้ำ
แรกนะครับ
ไอน้ำอาจจะมา
โอเคครับ
ประทับที่หน้าจอทำให้ทุกคนมองไม่เห็นนะครับ
โคตรลุ้น ก็ยืนโชว์หนึ่งที ไม่เบาดิ ยืนโชว์แล้วรถหนักเลย พอแล้วมั้ง ทางลงชันๆเนี่ย แม่งโคตรลุ้น ถ้าไปเจอแบบ อะไรขวางทางไม่รู้จะ หลบไปทางไหนทางแคบด้วย
ผมพยายามจะฉายเส้นทางให้ดูให้มากที่สุดนะครับแต่ก็จะตัดออกบ้างจะได้ไม่น่าเบื่อและยืดยาวจนเกินไป เส้นทางก็ค่อนข้างแคบแล้วก็ ทางลงค่อนข้างชันนะครับแทบจะลงอย่างเดียวเลยนะครับในเส้นทาง6กิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่ จะไปถึงบ้านป่าบงเปียงนะครับ
ตรงนี้ตรงยางนะ ทางเมื่อกี้โหต้องระมัดระวังมากเลย คนไม่ชินทางคนไม่เคยมาเป็นทางลงที่ชันยาวๆเลย ตอนขึ้นมาจะรู้สึกยังไงวะ ถึงไหมเนาะที่มานี่ โคตรล้นเลย คือน้ำมัน ฝนมันตกตลอดเวลา มันก็อาจจะลื่นได้ คือตรงนี้มันมีทางขึ้นกับทางลงอะครับ แต่ว่า GPS บอกว่าทิศซ้าย อ่ะ ลองดู ทิศซ้ายไปทางนี้นะครับ ทางเป็นปูนนะครับไม่ใช่ลาดยางไม่รู้ว่าปูนกับลาดยางไหนเดียวกัน เนาะ แต่ว่าถ้าลาดยางเก่าๆก็คือ มันจะนี่ไง มันจะไม่ ระบายน้ำ แต่ถ้าปูนเนี่ยมันก็ไม่ระบายน้ำอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ ฝืดมากกว่า ถ้าเป็นรถตัวเองนี่ขี่มันไปแล้ว แต่เกียร์ออโต้ผมดูแล้วไม่โคตร น่าจะมา ยากนะเพราะว่าฝนมันลื่นฝนมันตกลื่น โอ้ยหนาว ไม่ลื่นขึ้นลงยาก โอ้ตรงนี้ อย่างโค้งอ่ะ โค้งหักศอกเลยตรงนี้ หัวแบบ หัวมาไม่ได้ ดูนี่อันนี้น่าจะเป็น ทางที่ลงมาจากน้ำตกแม่ปานหรือเปล่า ดูดิ น้ำใสนะครับน้ำไม่เป็นกาแฟนะครับไม่เป็นโอวัลตินนะครับ โอ้โห น่าจะเล่นได้อ่ะน้ำใส เนี่ย น้ำใสนะครับ อาจจะแรงบ้างนะครับแต่ว่าก็ใสนะครับถ้า ก็เดินลงมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะแต่ใครจะมาเล่นน้ำกลางฝนนะครับ ใครจะทำแบบนั้นก็ไม่ใช่ผม แต่ผมอยู่คนเดียวเนี่ย ทุกคนเรามาถึงแล้ว บ้านป่า บงเปียง ไม่รู้แปลว่าอะไร ที่ที่มีนาขั้นบันไดที่ดีที่สุด และโด่งดังที่สุดในประเทศไทย น่าเสียดายมากเลยที่ฝนตก เยอะไปหน่อยตอนนี้ ถ่ายรูปคงจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เอาไว้ครั้งหน้าค่อยมาพักโฮมสเตย์ที่นี่นะครับ ครั้งหน้าแล้วกัน นี่แหละ ของกินหนึ่งเดียวในหมู่บ้าน ที่ขายอยู่ มีอะไรกินบ้างครับ ฝนตกแทบจะตลอดเวลาเลยมั้ยเนี่ย แม่คนที่เขา ขายของอยู่ของกินเนี่ยเขาก็บอกอยู่ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ สภาพป่าบงเปียง ช่วงมรสุม สเต็ก เปิดเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีร้านสเต็กเปิดอ่ะ น่าจะอยู่ตรงนี้สัก 2-3 ชั่วโมง แล้วค่อยกลับไปที่พัก อ๋อมองอะไรไม่เห็นแล้ว เมื่อกี้ฝน ยังตกอยู่นะแต่ว่าเรามองวิวเห็นนะ แต่คือตอนนี้ฝนหยุด แล้วก็หมอกเต็มเลย มันก็เริ่มมี ฝ้าขึ้นจอ โอ้ย สวยมาก ยิ่งถ้าไม่มีหมอกนะตรงนี้วิวสวยจริงเมื่อกี้ผม หมอกมันน้อยกว่านี้นะ ตอนนี้คือหมอกเต็มไปหมด มองอะไรไม่เห็นเลย บินโดรนอะไรก็ ทำไม่ได้
เนื่องด้วยทัศนวิสัยที่ค่อนข้างจะแย่นะครับ เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอก การจะมาถ่ายวิวในบ้านป่าบงเปียงในเวลาแบบนี้ ทำให้เราบางครั้งก็ต้องรอ หรือก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอนานแค่ไหน กว่าที่ท้องฟ้าจะเปิดให้เรา
นะ อะไรนะครับ
ตอนนี้ใบมันออกใหม่แล้ว
ใช่ หลังจาก ก็มันร่วงก่อนที่จะเข้าสู่หน้าฝนร่วงเสร็จก็แตกยอด
แล้ว
ขับมาจากกรุงเทพเลยแหละ
อันนี้เช่ามอเตอร์ไซค์มา แต่ถ้า ปกติถ้ามาหน้าหนาวก็คือขี่มอเตอร์ไซค์มาเอง
ก็ถ่ายรูปไป เรื่อย
ประมาณนั้น
ๆอ๋อขับไปเรื่อยๆก็ข้ามก็พักที่นั่นนะ เที่ยวไปเรื่อย
รวดเดียว ถึงเชียงใหม่เลย
ๆอ๋อเที่ยวเรื่อย
แล้วก็คือก็จะมาเที่ยวเรื่อยๆในภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยจากถ้าปีที่แล้วว่า จะไป จังหวัดตากแล้วก็แม่ฮ่องสอนแล้วก็ อะไรนะไอ้ ปายอ่ะ แม่ฮ่องสอน ก็ไปเวียงแหง เวียงแหงก็ไปเชียงดาว แล้วก็ มา
ๆ
แม่แจ่มหรือเปล่า
อยู่ไป เข้าเวียงแหงได้ใช่ไหม
มัน
อ้อมไปนู่นเลย
มีทางลัด ที่มันเป็นดินลูกรังอย่างเดียวเลย หมอกมาอีกแล้ว พอจะถ่ายรูปสวยๆหมอกก็มากั้น ไม่เพื่อนมันไม่ใช่ตอนนี้ มันต้องมาตอนนี้ด้วย ขอถ่ายรูปก่อนไม่ได้เลย
เมื่อไม่มีอะไรทำเราก็ขับรถเล่นไปเรื่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ขับอะไรรอบๆนะ แล้วก็ลงไปชมวิวด้านล่างก็จะเป็นจุดที่ต่ำกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าหมอกจะ เยอะกว่านี้ด้วย ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากกระท่อม แล้วก็ทุ่งนาที่เลือนลางนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ ขับรถ ฝ่าสายหมอกแบบนี้ จริงๆผมก็ควรจะพักที่นี่นะ แต่ก็คือผมของผมเอาไว้ที่ ดอยอินทนนท์เกือบหมด ก็เลย เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าพักที่นี่อาจจะได้
นี่สวยอยู่นะ
เห็นอะไรดีๆก็ได้นะ ไม่ได้จองที่พักไว้ด้วย
โอ้โห ฝนหยุดตกแล้วครับ โคตรสวยอ่ะ แต่เราก็เปียกและหนาว ยังแจ่ม
และภาพพวกนี้ก็น่าจะเป็นภาพที่ หมอก หายไปมากที่สุดสำหรับวันนี้แล้ว เอาละได้แค่นี้ครับทุกคนเอาภาพมาให้ชม
ก็ แป๊บเดียวนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้แป๊บเดียวก็ กลายเป็นแบบเดิม หมอกเต็มอีกแล้ว พระเจ้า ไม่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะรออีก ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะ แล้วเราจะ กลับไปที่พักของเรา ที่ดอยอินทนนท์ ลองขับรถลงไปข้างล่างไหม โอเค เราก็เดินทางกลับกันนะครับทุกคน บ่าย 3กว่าๆแล้ว ความจริงอยากจะกินกาแฟอีกสักแก้ว แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักหรือเปล่า แล้ว ไม่รู้ว่าหมอกจะหมดไปเมื่อตอนไหน ดังนั้น ไปกลับดีกว่า หมอกเต็มหน้า โอ้ตรงนี้เป็นน้ำตกหรืออะไรสักอย่าง เหมือนจะกางเต็นท์ได้หรือเปล่า น่าจะขอเขากางเต็นท์ได้ มีศาลา มีอะไรด้วย เนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน น้ำตกแม่ปาน ขึ้นเนินแล้วก็ไม่บอก เริ่มชินเกียร์ ตรงนี้เป็นทางขึ้นชันยาวๆเป็นกิโลเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าตอนลงจะน่ากลัวกว่านะครับเพราะว่ากลัวลื่น ขึ้นไม่เท่าไหร่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ เกียร์สองสบายๆเลยชิวๆเลย อ๋อเพื่อน มันสุดยอดมากเลย พวกเศษไม้เศษอะไรนี่อย่าไปเหยียบนะครับก้อนหินเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะทำให้ ลื่นได้นะครับ เศษไม้แตกๆพวกนี้พยายามหลบแล้วก็ไอ้เส้นเหลืองๆเนี่ยอย่าไปเบรกบนเส้นนะครับ เพราะว่ามันลื่นนะครับ นี่นะครับ น้ำตกสิริภูมิจากยอดดอยอินทนนท์โอ้โหสังเกตดูไอ้น้ำสิครับ รุนแรงเหลือเกิน โอ้โห อย่างแรง แต่น้ำไม่ขุ่นนะครับน้ำเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับฝนน่าจะน้อยลงแล้ว